สองพันยี่สิบห้า กางเกงยีนสีไหนมาแรงสุดณเวลานี้ แน่นอนว่าก่อนเราจะไปพูดถึงสีกางเกงยีนกันเนี่ย เรามาพูดถึงทรงกางเกงกันก่อน ทรงที่ popular ที่สุด คงหนีไม่พ้น baggy อย่างแน่นอน กางเกงทรงกระบอกใหญ่ ปลายขากว้าง เรียกว่าติดลมบนแรงไม่มีหยุด เหตุผลก็เพราะว่าทรงนี้เนี่ยใส่ได้ทุกรูปร่าง ใครๆก็ใส่ได้ match ง่าย ปีที่แล้วเนี่ยจึงเห็นคนใส่ทรงนี้กันเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ หลากหลายสีด้วยไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีเทา ผ้าฟอก และสีต่างๆอีกมากมาย แต่สีที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ย มันเป็นสีที่มาแรงจริงๆนะขณะนี้ จากที่ได้รวบรวมดูจากคลิป influ ต่างๆ หลากหลายประเทศ หันมาใส่สีนี้กันเยอะมาก นั่นก็คือ baggy สีเดนิมนั่นเอง สีเดนิมเนี่ยคือสีผ้าดิบๆ สีกรมเข้มๆ เรียกง่ายๆก็คือผ้าที่ยังไม่ผ่านการฟอกใดๆนั่นเอง สามารถ match ได้กับเสื้อเนี่ยหลากหลายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด เสื้อเชิ้ต hoodie สเวตเตอร์ แจ็คเก็ตหนัง หรือ bomber jacket ก็ตาม เรียกว่าใส่ได้หมด หรือจะเป็นลุคแบบเดนิมทั้งชุดเลยก็เฟี้ยว เห็นใส่กันเยอะมากในช่วงนี้ แล้วเมื่อนำมา match คู่กับรองเท้าหนัง หรือบูทคือจบ